เนี่ยศีลมันมีอานิสงส์นะเราจะเป็นที่รัก ของเทวดา ตำราชอบบอกเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์นะยุคนี้มนุษย์ใจไม่ดีนะ เป็นยุคของคนไม่มีศีลมันไม่รักคนมีศีลหรอก มันรักคนทุศีล แต่พวกเทวดาพวกอะไรเนี่ยเขายังรักคนมีศีลอยู่ เพราะฉะนั้นเราตั้งอกตั้งใจนะรักษาศีลไป แล้วเราจะมีความอบอุ่นใจ มันเหมือนกับว่า เรายังมีพ่อมีแม่คอยช่วยเหลือในยามจำเป็นอยู่ พวกเทวดาเนี่ย เราไม่ได้นับถือเป็นสรณะ เหมือนพระรัตนตรัย เราก็นับถือเขาในฐานะเขาเป็นคนดีแล้วก็พอมีความเป็นมิตรต่อกันนะ ก็จะมีความรู้สึกคล้ายๆ เป็นพ่อแม่เป็นลูกอะไรเงี้ย เทวดาช่วยได้เขาก็จะช่วยสงเคราะห์ให้ เนี่ยถ้าเรามีศีลนะเราก็จะมีคล้ายๆเรามี แบ็ค นะ ที่ดี ตัวศีลเองก็รักษาเรานะ ตัวศีลช่วยรักษาเรา เมื่อปี53หลวงพ่อถูกโจมตีเยอะเลย ถูกโจมตีคล้ายๆสงครามเก้าทัพนะรุมกันเลยตอนนั้นนัดแนะกัน DSI อะไรก็มาตรวจสอบ คิดว่าเราจะโกงไหมอะไรเนี่ยถ้าโกงแล้วจับสึกจับติดคุกเลยอะไร ปรากฏว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะ จะใช้จ่ายจะรายรับรายจ่ายเรามีบัญชีเรียบร้อยเลย บาทหนึ่งก็ไม่ได้โกงใคร มีหลักฐาน มีบิลมีอะไรเนี่ย ทุกอย่าง เนี่ยศีลรักษาเรานะ ถ้าเราทุจริตแม้แต่นิดเดียวนะคนเขาจะจับผิดนะ เขาต้องคุยจนเจอแหละ นี่คุยอยู่ 7-8 เดือน ก็ยอมว่าเราไม่มี ความผิดอะไร อันนี้ศีลรักษานะ ศีลรักษาเรา ถ้าเราแค่ทุศีลนิดเดียวนะ ไม่มีศีลนะ ป่านนี้ติดคุกไปแล้ว เนี่ยทุกวันนี้เรื่องที่เกิดขึ้นวุ่นวายเห็นไหม ในวงการพระ วุ่นวายมากมาย มันเป็นเรื่องศีลทั้งนั้นเลย พวกหนึ่งละเมิดศีล เรื่องเงิน พวกหนึ่งละเมิดศีลพรหมจรรย์เป็นพระ ต้องประพฤติพรหมจรรย์ ในบางพวกบางองค์ไม่เรียกบางองค์อะบางตน บางคน เขายังเป็นคนอยู่ เขาก็มั่วกับผู้หญิงบางคนเขาก็มั่วกับผู้ชายอะไรเงี้ย เนี่ย พอไม่มีศีลรักษาใช่ไหม ผ้าเหลืองร้อนอยู่ไม่ได้อะ ปกปิดมาได้ยาวนาน ถึงเวลาที่กรรมจะให้ผลนะ มันให้ผลปุบปับนะมันนึกไม่ถึงเลย มันเริ่มตั้งแต่ นะที่เกิดเรื่องคราวนี้มันมีพระใช่ไหม เจ้าคุณองค์หนึ่ง อยากจะตีตัวออกห่างจาก ผู้หญิงไม่อยากเรียกอุบาสิกานะไม่ใช่อุบาสิกา ผู้หญิงสักคนหนึ่งเนี่ย พระที่จะตีตัวออกห่างอย่างนี้ก็ จะต้อง ตัดไม้ข่มนาม นะ จะต้องเปิดโปง พระอื่นจะได้กลัวยอมจ่ายต่อไปอะไรนะ ปรากฏว่ากรรมให้ผลเห็นไหม กลายเป็นทุบหม้อข้าวตัวเองเลยให้พวก ที่เคยเลี้ยงดูนะโดนกันทั้งแถบนะ เนี่ยบทกรรมให้ผลนะมันคิดอะไรผิดพลาดไปหมดนะ ถ้าทำไม่รู้ไม่ชี้ปล่อยพระคนนั้นไปองค์หนึ่ง ปล่อยคนนั้นไปตคนหนึ่งนี่เรียกตนอีกแล้ว อยู่จิตใต้สำนึก ก็ไม่เดือดร้อนไม่ต้องเข้าคุกไม่ต้องยากจนอะไรเงี้ย เนี่ยศีลนะสำคัญนะพวกเราอย่านึกว่าไม่สำคัญ เมื่อก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งนะเขาเป็นคนเก่งคนฉลาด แต่หลวงพ่อสังเกตว่าเขาไม่สอนลูกเขาให้รักษาศีล หลวงพ่อก็บอกให้สอนเด็กให้มันรักษาศีลด้วยนะเขาบอกเขาไม่เอาหรอก คนถือศีลนะไม่ทันโลก เราสอนให้ทันโลก ถ้าทันโลกเราไม่ถือศีลนะไหม ชีวิตก็วุ่นวายนะ เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางอยู่ เพราะฉะนั้นพวกเรานะอย่าเห็นว่า ศีลเป็นเรื่องเล็กน้อย ตั้งใจรักษาไว้ศีลจะเป็นเกราะคุ้มครองป้องกันเราได้ คนอื่นที่จะทำร้ายเราใส่ร้ายเรามันทำไม่ได้นะ เวลามีปัญหาขึ้นมานะ คนดีหรือเทวดาอะไรเนี่ยเขาก็อยากช่วย ถ้าเราชั่ว พวกชั่วๆนะมันนึกว่ามันจะช่วยกันเหรอไม่มีทางหรอก เวลาคนชั่วคนหนึ่งพลาดขึ้นมาคนชั่วที่เหลือที่ว่าเป็นมิตรกันหนีหมดนะ ไม่มีใครช่วยใครหรอก เมื่อเราตั้งอกตั้งใจรักษาศีลนะศีลห้าข้อนั่นแหละพอแล้ว ถ้าเรามีศีลห้านะการที่จะภาวนาให้บรรลุมรรคผลโสดาสกทาคาอะไรเนี่ยทำได้ แล้วเป็นฆราวาสก็สามารถ ปฏิบัติ ให้ได้เป็นโสดาสกทาคา สามารถทำได้ ไม่เหลือวิสัยที่ฆราวาสจะทำ สมัยพุทธกาลนะฆราวาสเป็นพระอนาคาก็มีตั้งหลายองค์